ก็ ต้องขอขอบคุณแฟนบอลนะครับที่มาให้การสนับสนุน ทีมสงขลายูไนเต็ด นะครับทุกนัดนะครับที่เล่นอยู่ในบ้านนะครับและบางครั้งก็ที่เล่นอยู่นอกบ้านก็ได้ตามไปให้กำลังใจพวกเราครับเหมือนที่เล่นอยู่ที่ราชบุรีเมื่อวันพุธนะครับก็พี่น้องชาวสงขลาก็ได้ไปให้กำลังใจเรา กันเยอะนะครับจึงทำให้เราได้เก็บ สามแต้ม กลับมาฝากพี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับนี่คือสิ่งที่ สำคัญที่สุดที่จะทำให้พวกเรานะครับได้ ทำงานและทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ครับก็ต้องฝากนะครับทุกๆนัดจนจบถึง ฤดูกาลครับ
แล้ววันนี้จะมีการอัดฉีดนักเตะเพื่อการกระตุ้นในการทำสกอร์ยังไงบ้างครับ
ครับก็วันนี้ ถ้าเก็บสามแต้ม สองแสนบาท ครับนัดที่แล้วที่ราชบุรีก็สองแสนนะครับก่อนจาก นัดก่อนชลบุรีนะครับตั้งเป้าว่าสามแต้มสามแสนและเสมอหนึ่งแสนนะครับก็ตอนนี้จ่ายไปแล้วสามแสนก็ก็รอดูนัดนี้นะครับถ้าชนะก็สองแสนอย่างเดียวนะครับเสมอไม่มีครับ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลมาติดตามกันทุกนัดยังไงครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับก็ ต้องบอกว่า พี่น้องประชาชนนะครับ กองเชียร์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้พวกผมประธานสโมสรผู้จัดการทีมหรือนักฟุตบอลหรือทีมงานได้มีกำลังใจนะครับในการ ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของจังหวัดสงขลาดีที่สุดนะครับก็ต้องขอฝากแฟนบอลทุกคนครับ
สงขลายูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบเอ็ด มานพสอนแก้ว พัทยาได้ประตูตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขเก้าเซอร์เกย์ยาเชนโก
ก็ใช้เวลาต่อบอลประมาณห้านาทีครับดูซิว่าน้องเขาจะ ใช้เวลาช่วงเวลาประมาณห้านาทีนี้ต่อบอลได้ประมาณสักกี่ครั้งครับสักกี่ลูกครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยครับ นี่คือความสามารถของเด็กบ้านด่านลูกหลานบ้านเราครับพี่น้องครับ พอใจแล้วตบมือครับพอใจแล้วตบมือด้วยครับโอ้โหสุดยอด พอใจแล้วขอเสียงตบมือด้วยครับโอ้โหสุดยอดสุภกิจครับ พอใจแล้วตบมือครับโอ้โห นี่คือทักษะในการเดาะบอลของสุภกิจขุนสมานครับ ทีมงานบ้านด่านสงขลาครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้โห ฝีมือครับฝีมือฝีมือครับนี่คือฝีมือครับโอ้โห วันนี้ เอ็ม วี พี ครับต้องถ่ายทอดครับอย่างนี้ เอ็ม วี พี ต้องถ่ายทอดนะฮะ เอาลูกฟุตบอลตั้งบนหน้าแข้งเลยครับโอ้โห ไม่มีที่ตั้งแล้วเลยน้อง โอ้ อย่างนี้ผมเรียกว่าสลับขาหลอกฮะ ดูสิครับดูดูมันทำ นี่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 ดึงไหมดึงไหมตาลายไหมดูตาลายไหมตาลายไหมดูสิโอ้โห เอาเลยครับ ดูความสามารถครับ นี่คือเยาวชนต้นกล้านี่คือเด็กของสงขลาบ้านเรา ไม่ต้องไปหาดูที่ไหนก็ดูที่นี่ครับ สโมสรสงขลายูไนเต็ดครับจัดให้ครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยครับโอ้โห นี่เรียกเสียงปรบมือเรียกเสียงปรบมือบอกว่าตบมือให้หน่อยสิ สับขาครับสลับขาหลอกครับ ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับสุนทรีขุนสมานครับ
สงขลา สงขลายูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้าเอลวิส
ครับก็วันนี้ต้องขอบคุณ น้องๆนักฟุตบอลสตาฟโค้ชทุกท่านนะครับรวมทั้งแฟนคลับ ผู้เล่นคนที่สิบสองของสงขลายูไนเต็ดที่มาให้กำลังใจกันในสนามแล้วก็หรือว่าให้กำลังใจอยู่ที่บ้านวันนี้ เราสามารถที่จะ ขึ้นไปอยู่อันดับหกของไทยพรีเมียร์ลีกได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสามแต้มที่มีค่ายิ่งในวันนี้ครับน้องๆนักฟุตบอลก็ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่นะครับแม้ว่าครึ่งแรกเราอาจจะสับสนกันอยู่บ้างแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยผมเชื่อว่ารูปเกมเนี่ย ก็คงจะเข้าสู่ตัวตน ของทีมซึ่งต้องขอบคุณทุกฝ่ายครับที่ร่วมทุ่มเทในวันนี้ทำให้ อย่างน้อยที่สุดวันนี้เราก็ขึ้นไปอยู่อันดับหกของไทยพรีเมียร์ลีกต้องขอบคุณครับ
ถึงจุดนี้มองถึงว่าติด top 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 five เลกแรกไหมครับ
ครับก็จะพยายามเต็มที่นะครับในอีกสองนัดที่เหลืออยู่เนี่ย เราก็จะพยายามทำให้เต็มที่หรือว่าในเลกต่อไปเองก็จะ ได้ปรึกษากันว่า เลกแรกเนี่ยเรามีจุดอ่อนอยู่ที่ไหนนะครับเราจะเสริมจุดอ่อนกันอย่างไรก็ขอให้เป็นหน้าที่ของสตาฟโค้ชให้เป็นหน้าที่ของโค้ชเจเด็ดที่จะไปปรึกษากันดูแลแต่เราคิดว่ามาถึงขณะนี้ เราก็ได้ เกินความคาดหมายแล้วครับ มาถึงขณะนี้ครับ
ครับ
มากเพื่อที่จะเก็บ สามแต้มเพื่อจะขึ้นมาอยู่อันดับหกให้ได้ ซึ่งทุกคนก็ ตั้งเป้ากันไว้ วันนี้ว่าเราจะเปิดเกมรุกใส่แล้ว ตอนนี้เพราะว่า เราเล่นอึดอัดมาหลายเกม หลังจากนี้แล้วเราคงต้องเปิดเกมรุกมากขึ้น เพราะว่าเราเจอทีมในระดับที่ไม่สูงกว่าเรามาก ทุกคนตั้งใจกันดีและสามารถทำทำผลงานได้ดีวันนี้ครับ
แล้วในยังเหลือที่สองอีกสองนัดในเลกที่หนึ่งนี่จะมีการปรับยังไงเพื่อรั้งอันดับ top five ให้ได้ครับ
เออเราเหลืออีกสามเกมสามเกมคือ เอ่อ เอ่อไปเยือนแบงคอกแล้วก็มารับทีโอทีในบ้านแล้วก็ไปเยือนสุพรรณบุรี เอ่อซึ่งตอนนี้เรามีเกมกลางสัปดาห์อาทิตย์หน้าเราไปอุดรอีกไปเตะโตโยต้าลีกครับรอบ ถ้าชนะเราเข้ารอบแปดทีมทำให้เกมตอนนี้เรา เราเตะสองสัปดาห์เนี่ยเรามีถึงหกเกมซึ่งหนักมาก เราต้องเฉลี่ยเฉลี่ยตัวผู้เล่นให้ดีเพื่อเพื่อรักษาฟอร์มในไทยลีกด้วย เราก็อยากไปเอาชนะแบงคอก ยูไนเต็ดที่กรุงเทพด้วยนะจะทำให้แต้มของเราเนี่ยขึ้นไปอีกซึ่งซึ่งก็มีโอกาสนะ
แล้วความฟิตของนักเตะตอนนี้มีใครบาดเจ็บบ้างครับโค้ช
ตอนนี้บาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะมีไดกิฮิกุชิ แล้วก็วัชระมหาวงศ์จูเลสบาก้านะครับ แล้วก็วันนี้มีชัยรัตน์มันสลีที่บาดเจ็บอีก ก็มีอารอนดาซิวาเดี๋ยวคงอารอนคงไม่เจ็บเท่าไหร่ฮะแต่ชัยรัตน์ต้องเช็คดูอาการอีกที ก็ มีเจ็บอยู่ สามสี่ คนฮะ
แล้วโค้ชอยากจะขอบคุณแฟนบอลชาวสงขลายังไงครับในการมาเชียร์ในครั้งนี้วันนี้
อ๋อเราเราเราเล่นในบ้านเราเล่นได้ดีแล้วก็ไม่ค่อยแพ้ใคร เพราะว่าเรามี แฟนบอลหรือ supporter ที่ดีครับทำให้เขา สู้ ถ้าไม่มีพวกเขาคงไม่มีพวกเราแล้วถ้าไม่มีพวกเขาคอยเชียร์พวกเราคงไม่มี คงไม่ไม่ไม่ได้มาไกลได้ขนาดนี้นะครับเขา
ครับวันนี้ก็ดีใจครับที่ชนะพัทยาได้ครับแล้วก็เราก็ ขยับขึ้นอันดับหกแล้วครับก็รู้สึกดีใจมากครับสำหรับวันนี้ครับ
แล้วรูปแบบดูแลการฟอร์มการเล่นวันนี้ในฐานะกัปตันทีมดูลูกทีมเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้ค่อนข้างเราเรา ครึ่งแรกเราค่อนข้างอาจะอืดหน่อยครับเพราะว่าเราเพิ่ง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 เตะมาด้วยแล้วก็ นักเตะทุกคนก็ต้องเดินทางจากราชบุรีด้วยด้วยรถบัสนะไปกลับมาแล้วก็ มาเจอกับพัทยาซึ่งพัทยาเนี่ยเขาเขาได้พักสัปดาห์ที่แล้วเขาค่อนข้างสดกว่าครับแต่ว่า พอครึ่งหลังเนี่ย เราเข้าไป ในห้องแต่งตัวแล้วก็ นวดคลายร่างกายทำให้ครึ่งหลังเราลงลงมาเล่นสดขึ้นแล้วก็เราก็ก็สามารถเอาชนะได้ครับ
แล้วอยากจะขอบคุณแฟนบอลสงขลายูไนเต็ดยังไงบ้างครับที่ให้กำลังใจในครั้งนี้
ก็อยากขอบคุณ แฟนบอลทุกคนครับที่ที่มาเชียร์พวกเราแล้วก็คอยให้ให้กำลังใจพวกเราเสมอครับแล้วก็ ขอบคุณมากครับผมสำหรับเสียงเชียร์วันนี้ครับ